สวัสดีครับสำหรับคนที่เคยเลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับ หน้าร้อนอย่างนี้เราก็จะเจอปัญหาหนึ่งที่เจอกันทุกบ้านนะครับ นั่นคืออุณหภูมิพื้นที่เลี้ยงเราสูงขึ้น ร้อนขึ้น
วันนี้ครับเรามีวิธีแก้ง่ายๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Vortex ทริค สวัสดีครับผมเต้ย Vortex guppy ครับผม
สวัสดีครับพี่เดย์บิ๊กบูครับ
ช่วงนี้ใกล้เข้าหน้าร้อนแล้วใช่ไหมครับพี่เดย์
ใช่ครับ
ผมว่าทุกบ้านหรือบ้านที่เลี้ยงปลาเนี่ยน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับอุณหภูมิในพื้นที่เลี้ยงสูงขึ้น
ใช่ครับ
ครับผมวันนี้เรามีวิธีแก้ปัญหาไหมครับพี่
มีครับ เรามีนำเสนอหนึ่งวิธีในการแก้ปัญหา
ครับผม
นั่นก็คือ
นั่นคือ
แลขวา
อันแน่
แล้วมันก็มา
แตนแตนอันนี้คือ
T พี ยู โฟม
ครับผมมันช่วยอะไรครับพี่
โฟมโฟมหนาสองนิ้วครับ ช่วยป้องกันความร้อนจากหลังคาได้ถึงสิบองศา
สิบองศา เดี๋ยวต้องมีคนไปทดลองอันนี้คืออ่าคร่าวๆ
โดยประมาณครับ
ครับผม
อุณหภูมิสูงสุดของบ้านจะอยู่ที่หลังคาครับถ้าอุณหภูมิจากหลังคาไม่ลงมา
ครับ อืม
อุณหภูมิห้องก็จะลดลง
ถามว่าทำไมถึงรู้นี่เลยครับท่านผู้ดู
ลองมาแล้ว ทำมาแล้วครับ
ท่านผู้ดูดูข้างบนเลยฮะ
ทดลองมาสองสามปีแล้ว
ก็
ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยครับ
ครับผมแก้ปัญแก้ปัญหาด้วยโฟมง่ายๆครับ
ดีเลยแหละ ใช่ครับ
แล้วมีข้อเสียไหมครับพี่เดย์
แพงครับ แพงครับ เจ็บแต่จบ
อืมใช้ได้นานใช่ไหมพี่
ถ้าไม่เจ็บก็ไม่จบใช่ครับ
อืม
โฟมก็สี่ร้อยปีอะครับ ย่อยกว่าจะย่อยสลายเราตายแล้วอะ
<laughs>
อยู่กันยาวๆ
สำหรับใครที่อยากลองนะครับผมลองได้ครับ ใช้ดีอุณหภูมิลดลงจริง
ใช้ดีบอกต่อ ลดจริงครับ
ครับผม
มันพี่เดหลังคาเป็นเมทัลชีต ปกติอยู่ไม่ได้ครับ สุกอุ่น
ร้อนจริงๆครับ
พอมีโฟมแล้วดีขึ้นครับ เต็มที่ก็แค่เหงื่อซึมๆเพราะว่าอุณหภูมิห้องเราก็ยังร้อนอยู่ แต่ว่าร้อนน้อยลง จากอุณหภูมิที่ข้างบนไม่ลงมา
หลายคนจะสงสัยนะครับว่าทำไมต้องเอาโฟมมากันร้อนหรือว่าให้อุณหภูมิในพื้นที่ร้อนน้อยลงเป็นเพราะอะไรครับพี่
ใช่ ปลาถ้าร้อนมากๆปลาคดครับ ออกลูกมาตายครับ
อืม
แล้วก็ผสมพันธุ์ไม่ติดครับ
อืมปลาหางคดไอปลาตัวคดไม่ใช่หางคด
ตัวคดตัวคดเลยครับพิการทั้งคอกครับ
อืมตัวคดนี่เอง
คนที่เคยเลี้ยงน่าจะเคยผสมมาบ้าง
อืม
บางปีเป็นครับ บางปีไม่เป็น ปีเนี้ยมีแวว
มีแวว
เพราะว่าร้อนมาก ร้อนแต่ต้นมีนา
อืม เราก็เลยหาวิธีมาแชร์กันมากกว่า
ใช่ครับ
ว่ามันแก้ปัญหาอันนี้คือแก้ปัญหาได้จริงๆครับผมทางบ้านผมแล้วก็ฟาร์มพี่เดย์ก็ใช้
ใช่ครับ ลดอุณหภูมิครับ
ใช่ครับ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ดูถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ไว้ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแชร์ทริคอะไรเดี๋ยวคอยดูกันครับผม
ตามกันด้วยนะครับ
ครับผมบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย